คุณอั่น คุณพะโล้แล้วทอด ทอดไข่ ดอกสลิดมันหวานนะเพิ่นว่า อ่าต่างกับบ่เปิดค่ะพี่น้อง เห็น ทอดไข่ ดอกสลิด ตีไข่ใส่ดอกสลิด คือกันกับ ไข่ชะอม เหลือง เอ้า กระเทียมเหลือง <laughs> ประมาณนี้ล่ะค่ะ <laughs> ประมาณนี้ล่ะค่ะ กระเทียมเพิ่นก็บ่มักเดะ กระเทียมเพิ่นก็ไม่ชอบ <laughs> เจียวกระเทียม กำลัง ตีไข่ใส่ดอกสลิด คือกันกับ ไข่ชะอม กำลังจะทอดไข่ ทอดไข่ ดอกสลิด กำลังจะทอดไข่จ้า ใส่ซอสอย่างเดียว ดังจอดจอด กระเจียวกระเทียมเหลือง เอ้า กระเทียมเหลือง ใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็ ขอแต่ให้ผักสุกเนาะ มันหวานนะเพิ่นว่า อ่าต่างกับบ่เปิดค่ะพี่น้อง เห็นมันหวานนะเพิ่นว่า อ่าต่างกับบ่เปิดค่ะพี่น้อง เห็น <laughs> ประมาณนี้ล่ะค่ะ เหลือง เอ้า กระเทียมเหลือง เลยไม่สวยจ้อย ตีไข่ใส่ดอกสลิด คือกันกับไข่ชะอม ใส่ซอสอย่างเดียว ดังจอดจอดกระเจียวกระเทียม ใส่ซอสแล้วน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ดอกสลิด ใส่ซอสอย่างเดียว ดังจอดจอดกระเจียวกระเทียม กระเทียมเพิ่นก็บ่มักเด้ กระเทียมเพิ่นก็ไม่ชอบ ใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็ หุงได้ซะใดเอ้ยจั่งซี้แหน่เนาะ อุ่นอั่น อุ่นพะโล้แล้วทอด ไม่สวย ทานได้ไหมอะ <laughs> เจียวกระเทียม กำลัง <laughs> เจียวกระเทียม กำลังอุ่นอั่น อุ่นพะโล้แล้วทอด กำลังจะทอดไข่จ้า ทอดไข่ ดอกสลิด ขอจะให้ผักสุกเนาะ งงได้ซะใด เอ้ย จั่งซี้แหน่เนาะ ใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็ ใส่ซอสอย่างเดียว ดังจอดจอด กระเจียวกระเทียม มันหวานนะเพิ่นว่า อ่า ต่างกับบ่เปิดค่ะพี่น้อง เห็น ใส่ซอสอย่างเดียว ดังจอดจอด กระเจียวกระเทียม กำลังจะทอดไข่จ้า ใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็ เหลือง เอ้า กระเทียมเหลือง กำลังจะทอดไข่จ้า กำลังจะทอดไข่จ้า กำลังจะทอดไข่ ดอกสลิด ไม่สวย ทานได้ไหมอ่ะ <laughs> คุณอัน คุณพะโล้แล้วทอด ลืมตลอด ทำกับข้าวรอคนน้อย คนอ่อนกิน ใส่ซอสอย่างเดียว ดังจอดจอด กระเจียวกระเทียม งงได้สะใด เอ้ย จั่งซี้แหน่เนาะ <laughs> เจียวกระเทียม กำลัง ขอแต่ให้ผักสุกเนาะ เลยไม่สวยจ้อย ใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็ ปิดก้นกระทะทันแล้ว ปิดกระทะ